เออเออเออเซิร์ฟ วี ไอ พี เซิร์ฟ วี ไอ พี ห้องเซิร์ฟ วี ไอ พี ดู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  ดูตายเพราะพ่อ เซิร์ฟ วี ไอ พี กูเขียนกูตายเพราะพ่อ เข้ามาละโอเค ดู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  อู้ ปรับภาพสูงนี่แหลกจัง โอ้โหเสียงคอมแบบโคตรร้อนเลย What? แล็ก เออ แต่ว่าพ่อมันเล่นใหม่ตอนเนี้ย เราต้องปรับภาพกลางๆก่อน เป็นดิ อะไรกดเป็นไม่กดด้วย กลางเข้าตู้แบบเหี้ยมาก ย่างกลางเข้าตู้แบบโคตรเหี้ยโอเค มันพอเห็นตัวเลย อืม กดมันชัดยาก What เปิด ไม่ใช่ มันจะฟอฟอฟอ เปิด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  เปิดเปิดเปิ ปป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 ปอย่าไปโดนซีก้าเพราะเสียงแม่งโคตรดังเลยเออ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 ว่ามาไหนปปป
เอ้ามันมีอาชีพนั้นด้วยเหรอรออะไร
ไหนว่าซิก้า ไหนว่าซิก้า ซิก มึงอยู่ไหน ซิก ซิกหายไปไหน จะอ้าทำไมล่ะซิก การซ่องแบบโคตรตึง ใช่แม่มาจบแค่นี้แหละ บาย
ไปตายซะไอ้สัตว์